สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Atlantica ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำชุดเลเวล 180 ใช้งานกันนะ จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ในเซิร์ฟเวอร์ oceanic นะคะ ก็จะมีชุดเซตเลเวล 180 นะคะ หรือว่าเซต Eternal นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบว่าชุดเลเวลเหล่านี้ หาได้มาจากไหนก็เดี๋ยวเราก็ไปชมในคลิปนี้ด้วยกันเลยนะคะ ในส่วนของเซตเลเวล 180 นะคะ เพื่อนๆสามารถ craft ใช้งานเองได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือได้จากการแข่งขันฟรีลีกแล้วก็ drop จากคู่แข่งนะคะ ซึ่งโอกาสที่ drop จากฟรีลีกนะคะ ก็น้อยมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเราจะมาโฟกัสในการหาวัตถุดิบมา craft ชุดเหล่านี้กันดีกว่านะคะชุดเซตเลเวล 180 เพื่อนๆจะต้องมีค่า skill เลเวล craft เริ่มต้นที่เลเวล 157 นะคะ จะสามารถ craft ชุด Eternal Robe เป็นสาย magic ได้นะคะเลเวล 160 ก็สามารถ craft ของเซต Eternal Light Armor นะคะ เซตของสายโจมตีใกล้นะคะ และในส่วนของเซตโจมตีประชิด เพื่อนๆก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล 163 นะคะ ซึ่งเลเวล craft เหล่านี้ก็เพื่อนๆสามารถอัปเกรดจากการที่เรา craft ชุดหรือว่านำชุดไปวิเคราะห์นำชุดมาทุบนะคะแล้วก็จะได้เลเวลเหล่านี้เพื่อที่จะมาอัปเกรดใน skill craft ของเรานะคะ ต่อมาเราจะมาดูวัตถุดิบที่ใช้งานหลักๆของการ craft ชุดเซตเลเวล 180 นะคะ ก็จะมี God Tear นะคะ Full Set Devil Stone นะคะ Sunset Afterglow นะคะ Light of Judgment Atlantis Gold Coin Earth Essence Magic Gem Dragon God Stone Kyanite Gemstone Hessonite Garnet ในส่วนของ God Tear นะคะ เพื่อนๆสามารถหาได้จากการ drop จาก monster นะคะ ซึ่ง monster ที่ drop God Tear นะคะ ก็จะส่วนใหญ่จะอยู่ที่แผนที่ map แวนโกนะคะ map แวนโกก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนมาที่นอจิโลนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าแวนโกแกลเลอรี่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ teleport แล้วก็เดินเข้าไปตามกับ monster แถวนี้ได้เลยนะคะ แต่ monster ก็จะมีความโหดอยู่พอสมควรนะคะสำหรับใครที่ของยังไม่แข็งแกร่งก็อาจจะต้องลำบากนิดนึงเนาะแต่ก็จะมี drop กับ monster ตรงนั้นนะคะ และในส่วนหนึ่งก็จะเป็น map Arena นะคะ ซึ่ง map นี้ก็จะต้องใช้ความแข็งแกร่งมากพอสมควร แล้วก็เลเวลที่สามารถเข้าใช้งานได้ก็เริ่มต้นอยู่ที่เลเวล 180 ขึ้นไปค่ะ ในส่วนของวิธีการใช้งานใน map นี้นะคะ ก็เคยทำคลิปไว้ให้ในchannel ของเราแล้วนะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะต่อมา Full Set Devil Stone นะคะ ไอเทมนี้ก็สามารถ craft ได้นะคะ แล้วก็ ได้จากกล่องจบจาก dungeon ส่วนตัวต่างๆ เนาะนี่เลยนะคะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ครับ Fused Devil Stone ก็จะมี Evil Imprint นะคะ อันนี้ก็drop จาก monster สามารถแจกได้เช่นกันนะ และในส่วนของไอเทม 5 ชิ้นหลังๆ นี้เพื่อนๆสามารถแลกได้โดยไปที่เมนู Barter Shop นะคะ ให้เพื่อนมาไปที่เมืองไหนก็ได้นะคะ จากนั้นให้คลิกมาที่ Barter Shop ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นในหมวดของ Medicine นะคะ Mineral แล้วก็ Mist นะคะ เพื่อนๆก็ใช้ Earth Essence นะคะ มาแลกวัตถุดิบเหล่านี้มา craft Fused Devil Stone ได้เลยนะคะ ส่วนในรายละเอียดก็เพื่อนๆเข้าไปดูในเกมได้เลยเนาะ ตรงนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาแลกได้เลย ในส่วนของ Earth Essence นี่ก็ทุบจากชุดเลเวล 150 นะคะ ไอเทมเลเวล 150 นี้เพื่อนๆไปฟาร์มอยู่แถว map เยตินะคะ กล่องจะ drop ดีมากๆเลยค่ะ จะเป็นกล่องนี้นะคะ Infused Black Pegasus Equipment นะคะ เพื่อนๆก็ทุบไอเทมเหล่านี้ก็จะได้Essence มานะคะต่อมาก็จะเป็น Sunset Afterglow นะคะ แล้วก็ Light of Judgment Atlantis Gold Coin นะคะสามอย่างนี้ก็หาไม่ยากนะคะ Sunset Afterglow ก็ได้จากการทุบไอเทมเลเวล 165 นะคะ ส่วน Light of Judgment ก็เป็นการทุบไอเทมของเลเวล 155 แล้วก็จะได้ Light of Judgment มาเนาะ ในส่วนของ Atlantis Gold Coin นะคะ ก็ได้จากการที่เราเปิดจากกล่องจบ dungeon ต่างๆนะคะ เป็น dungeon ส่วนตัวก็อาจจะมีบ้างนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจาก Olympus Tower ชั้นที่ 17 นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะได้พอสมควรเลยนะคะ และอีกส่วนหนึ่งได้จากกล่องจบ mission TBS นะคะ จากการสุ่มเนาะจากกล่องจบ mission ต่างๆของ TBS นะคะ ซึ่งเคยทำคลิปแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ ในส่วนของ Earth Essence ก็ได้จากการทุบไอเทมของเลเวล 150 ค่ะ ต่อมานะคะ Mystic Gem Mystic Gem นี้ก็จะมีราคาที่สูงมากๆ เนื่องจากเป็นไอเทมหนึ่งที่ไม่สามารถ craft ได้นะคะ เราจะต้องไปหาจาก monster แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะได้จากการสุ่มจากกล่องจบ dungeon ส่วนตัวทั่วๆไปนะคะ ซึ่งมีโอกาสได้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แต่เพื่อนๆจะหาได้ง่ายๆจากการไปลง mission TBS เป็น mission ที่ง่ายๆนะคะ จะทำให้เราได้กล่องจบมาในระดับหนึ่ง แล้วก็มาสุ่มจากกล่องจบนั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะหา Mystic Gem นะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเห็น Mystic Gem ของหนึ่งเองสะสมมาเป็น 1,600 กว่าชิ้นเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งก็ได้มาจากการที่ลง TBS Mission นั่นแหละค่ะ เปิดกล่องสุ่มจาก กล่องจบ mission TBS นะคะ ก็จะได้ Mystic Gem มาใช้งาน ไม่ถึงกับว่ายากจนเกินไปเนาะแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆขยัน เอาตัวละครที่เลเวลประมาณ 160 70 180 อะไรอย่างเงี้ยมาลง mission TBS เก่าๆของไม่ว่าจะเป็นพลอยเป็นสามก๊กเป็นแอฟริกา หรือว่าเป็นอาริชานนะคะ เพื่อนๆก็ เอาไปลงแล้วเอากล่องจบเหล่านั้นมาสุ่มหา Mystic Gem ได้เลยนะคะในส่วนของ Dragon Witchstone นะคะไอเทมนี้ก็ฟาร์มจาก monster ทั่วๆไปนะคะ drop ได้แล้วก็สามารถแจ็คพอตได้ด้วยนะคะ Kyanite Gemstone นะคะ ก็หาได้จาก map เวนโก map Nether Void แล้วก็กล่องจบจาก mission ส่วนตัวต่างๆนะคะ โอกาสก็ไม่ถึงกับว่าเยอะมากเนาะแต่จะ drop กับ monster ได้ดีพอสมควรเลยนะคะ กับไอเทมชิ้นนี้ และส่วนหนึ่งก็คือ ได้จาก quest Beast นะคะ quest เสือนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อทำ quest เสือจบจะได้ประมาณ 750 ชิ้นค่ะ Hessonite Garnet นะคะ ก็ไอเทมชิ้นนี้ก็ drop จาก monster นะคะ ไม่สามารถ craft ได้ แผนที่ที่จะ drop ไอเทมนี้ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่แวนโกนะคะ แล้วก็ arena อีกส่วนหนึ่งก็จะได้จากการทำ quest Beast นะคะ เมื่อเพื่อนจบ quest Beast นะคะ ก็จะได้ไอเทมนี้ประมาณ 750 ชิ้นนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะ เพราะว่าการ craft ชุดเกราะนี้ใช้แค่ 10 อันต่อ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆสำหรับชุดเซตเหล่านี้เพื่อนๆไม่ต้องทำบวก10ทั้งหมดก็ได้นะคะ ให้เลือกทำเฉพาะตัวที่มีค่าวิทเยอะๆนะคะ เช่น ในส่วนของตัวเสื้อนะคะ ก็จะมีค่าวิทเยอะแล้วก็สามารถทำให้ค่าสักบวก10ได้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของกางเกงนะคะ หรือว่า pants ก็เพื่อนๆก็เน้นทำบวก10เพราะว่าค่าบวกค่าวิทที่เยอะเวลาเราไปลง Free League นะคะ ก็จะช่วยทำให้เรา ยืนได้ทนขึ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแขนนะคะ หรือว่า Garnet เนาะเพื่อนๆก็เน้น 3 ชิ้นนี้นะคะ ที่จะเป็นบวก10นะคะ ส่วนที่เหลือก็ประมาณบวก6ก็ได้นะคะ ประมาณนี้จะเห็นได้ว่าเซต180 นี้ก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยนะคะสำหรับใครที่รู้วิธีในการหาไอเทมมา craft เนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ สวัสดีค่ะ